สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเสริม มือจับประตูให้มันแข็งแรงครับ เราใช้อุปกรณ์ง่ายๆ แฟบ ผงซักฟอกผงซักฟอก โรยตามช่องที่มันเป็นช่องว่าง โรยให้เต็มเกลี่ยให้สึกดีๆ กาวร้อน หยอดไปเลยครับ หยอดให้เต็ม แข็งแน่นอนอย่างนี้ไม่มีการหัก จะหักก็ส่วนอื่นละ ส่วนรูตรงเนี้ย พวกรูตรงเนี้ยช่องเนี้ยต้องเว้น มันจะมีเดือย ของฝั่งอันเนี้ย ต้องใส่ไปเว้นให้ช่องมันเดือยมัน ให้ช่องเดือยมันใส่เข้าไปได้ ช่วงนี้รูนี้ไม่ต้องใส่ กาวร้อนมาเจอผงซักฟอก แป๊บเดียวแข็งเลยครับ มันจะแข็งไวมาก แข็งเป๊ะ หยอดแป๊บเดียวแข็งเลยปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อีกหน่อยอีกหน่อย หยอดเสร็จใช้งานได้ทันที เดี๋ยว อันนี้เราจะทดลองความแข็งแรงครับ ไม่ต้องกลัวหัก แข็งปึ๊ก เดี๋ยวจะประกอบครับประกอบกลับไป อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วย ยืดอายุการใช้งานของประตูรถ newbeetle ที่มันกรอบหักง่าย ใช้ได้ดีครับไม่ต้องกลัวยกไม่ต้องกลัวหักละ จะหักก็ที่อื่นแล้วค่ะนี้ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วลองดู ประกอบเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ ส่วนตรงเนี้ยของผมเคยหักมาแล้วก็ ใช้สำลีเชื่อม แข็งปึ๊ก อันไหนตรงนี้คือยังไม่เคยหักเราเชื่อมกันไว้ก่อนเลยมันจะได้ไม่ต้องหักนะแข็งแรงมากบิดไม่ออกไม่ยวบยาบละ อย่าลืมนะครับรูตรงนี้ที่มีกิ๊บล็อกเนี่ยเราเว้นรู เพื่อให้เดือยที่ฝาครอบเนี่ยมันลงไปได้ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวลองดู ทีนี้มันจะไม่ยวบยาบละ แข็งปักเลย เหนียวได้ โอเคครับ มันจะแข็งเลยไม่ยวบยาบละ ไม่อ่อนไม่ไหวไม่อ่อนไม่อ่อนยวบยาบละ เนี่ย ช่วยได้เยอะครับ ทำก่อนที่มันจะหักก็ดีครับ ถ้ามันหักแล้วมันจะไม่ค่อยแข็งแรงอันนี้เราทำก่อนหัก ส่วนตรงเนี้ยมันเคยหักไปแล้วเราก็ ซ่อมไป ไม่ต้องซื้อใหม่โอเคนะครับ ขอบคุณครับ